คุณสรรเพชญบุญญามณีก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ต่อสู้ในสมรภูมิการเลือกตั้งภาคใต้ครั้งที่ผ่านมาอย่างหนัก โพสต์ เฟซบุ๊ก แสดงจุดยืนว่าไม่ขอร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยคือคัดค้านค่ะ เพราะมองว่าเพื่อไทยมีเสียงเกิน สามร้อย อยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปเพิ่มเสียงให้กับรัฐบาล เพื่อที่จะเป็นการป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอยในอดีตที่มีการผลักดันนโยบายแบบสุดซอย รวมไปถึงคุณสรรเพชญก็มองว่านี่คือการทรยศประชาชนค่ะ โดยที่ไม่ได้มองว่าทั้งๆที่ปชป.ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นนายกตัวจริงกันแน่ และยังคงมองด้วยว่าการปิดสวิตช์สามปของเพื่อไทยน่าจะหมายถึงประชาชนประชาธิปไตยและประชาธิปัตย์เองค่ะ ซึ่งแกนนำในยุคดั้งเดิม และก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ คุณชวนหลีกภัย ให้เหตุผลนะคะว่าคุณชวนเคยเป็นคนบอกให้คนใต้ไม่เลือกคุณทักษิณไม่เลือกพรรคของคุณทักษิณมาโดยตลอด ถ้าวันนี้จะไปร่วมกับเขา โดยบอกให้เขามาเชิญให้ไปร่วมจะทำได้ยังไงคะ
การสู้เรื่องนี้ก็ถือว่าประชาธิปัตย์และผมได้เพื่อนสู้ โดยขอร้องประชาชนว่า อย่าไปเลือกเขานะ ไม่ใช่ไปรังแกไป ทำร้ายแบบที่ราเมศถูกทำร้าย เราเราใช้วิธีการว่าอย่าไปเลือก ในที่สุดผลก็ปรากฏว่า คนเขาเลือก น้อยมาก ในครั้งนี้ พรรคเพื่อไทยได้เสียงท่วมท้นนะครับ ต้องยอมรับว่าถึงแม้เขาจะแพ้พรรคก้าวไกลก็ตามนะ แต่ว่าเสียงเขาก็ทุกภาคก็ก็ได้มามาก แต่เป็นไปได้อย่างไรภาคใต้ไม่ได้แม้แต่คนเดียว นี่คือสิ่งที่ชัดเจนว่ามันเป็นผลจากการที่ผมรณรงค์ แล้ววันหนึ่งผมจะมาบอกว่าหนุนพรรคที่ผมบอกว่าอย่าเลือก ไอ้อย่างนี้ชัดเจนว่าผมเนี่ยทรยศชาวบ้านแล้ว ผมทำไม่ได้หรอกแต่คนอื่นอาจจะไม่เหมือนผม คนอื่นก็ไม่ได้สู้เรื่องนี้ มันไม่ใช่เห็นด้วยหรอกนี่เขาไปติดต่อแล้ว ไอ้ที่มาถามผมว่าเขาเชิญมาเนี่ยความจริงผมว่าคนของเราเนี่ยไปติดต่อเขาก่อนเขาเชิญ สงสัยจะไปขอให้เขาเชิญด้วยซ้ำไปนะเนี่ยแต่ว่าโดยมารยาทเขาอาจจะเชิญไปโดยวิธีนี้ เพราะนั้นผมคิดว่าไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะว่า ถ้าถ้าพูดถึงก่อนหน้าที่จะมีหนังสือเชิญเนี่ย คนของเราบางคนอย่าไปพูดเพื่อ ทุกคนเลยนะครับ บางคนเนี่ยก็ไปประสานติดต่อ
แต่นี่แหละค่ะคือโจทย์ที่ประชาธิปัตย์ต้องจัดการ ห้ามคนที่มีคนละแนวคิดกันแต่อยู่ในพรรคเดียวกันมาป่วนรัฐบาลหลังจากนี้ค่ะ